สวัสดีครับ ในสำหรับ อี พี ที่สามนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเล่าอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าค่ายทหาร เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณบอมนะครับ เป็นเรื่องราวในช่วงที่คุณบอมเนี่ยเข้าไปเป็นทหารรับใช้ชาติ สอง ปี เริ่มเรื่องก็คือคุณบอมเนี่ยเล่าว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย คุณบอมเป็นคนจังหวัดลพบุรีนะครับ เมื่อได้หมายเรียกเกณฑ์ทหารกองประจำการ โดยคุณบอมเนี่ยจับได้ใบแดง ซึ่งตอนนั้นผมก็ถามว่าคุณบอมจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเป็นทหารหรือเปล่า คุณบอมบอกว่าตอนนั้นก็ยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าพอเป็นทหารจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคุณบอมนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากเลย เพราะว่า สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายที่บ้านไปได้เยอะ และสามารถเก็บเงินส่งให้ทางบ้านได้ด้วย คุณบอมก็ ถึงเวลานะครับก็ได้เข้าไปฝึกทหารใหม่ในกรมทหารแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ กิโล ช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณบอมบอกว่าเป็นช่วงแห่งการปรับตัวปรับระเบียบชีวิตนะฮะระเบียบวินัยทหาร ปรับร่างกายตื่นตีสี่ครึ่งเริ่มวิ่งออกกำลังกายฝึกท่าพื้นฐานต่างๆซ้ายหันขวาหัน ก็เรียกว่าหนักมากนะครับ ก็ซึ่งเป็นช่วงที่คุณบอมบอกว่า กลับมาถึงที่พักเนี่ยหลับสบายมากหัวถึงหมอนปุ๊บหลับปั๊บเลยนะครับ พอฝึกทหารใหม่เสร็จเนี่ย ทุกคนก็จะได้เข้าสังกัดกองร้อย ต้นสังกัด ตอนที่จับใบแดงได้นะครับ อพอนี่ก็เป็นเรื่องที่จะเข้ามาถึงในกองกองร้อยแล้วนะครับ พอเข้ามาในกองร้อยเนี่ยคุณบอมเล่าว่าพลทหารใหม่ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอายุมากน้อยแค่ไหน ก็จะถือว่าต้องเป็นรุ่นน้องทุกคน และแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแตกต่างกันนะครับ คุณบอมเองเนี่ยได้รับหน้าที่ในหน่วยสูทกรรม แล้วผมก็ถามว่าสูทกรรมมันคืออะไรครับ คุณบอมบอกว่าก็คือเป็นการทำอาหาร ให้กับคนในกองร้อยฐานนั่นเองนะครับ และทุกคนก็จะเริ่มมีการจับเวรยามเฝ้าประจำจุดต่างๆในค่าย พอตารางการเข้าเวรมาถึงเนี่ยช่วงนี้คุณบอมบอกว่าเป็นช่วงที่ จะลุ้นมากๆนะครับ ว่าจะได้ไปประจำตรงจุดไหน ในกองร้อยของคุณบอมเนี่ยก็จะมีเวรรับผิดชอบกันอยู่สี่จุด หนึ่งก็คือ ป้อมหน้าทางเข้ากองพันครับ สองคลังเก็บอาวุธ สามโรงเก็บรถ แล้วก็สี่ก็คือเฝ้ากองร้อย ที่คุณบอมนอนนั่นแหละครับ พวกรุ่นพี่มักจะมา มา มาบิ้วนะครับว่า สำหรับพวกน้องใหม่เนี่ย ใครที่ได้เฝ้าคลังเก็บอาวุธเนี่ย สวยแน่ๆ เพราะว่ามีเสียงเล่าเสียงลือกันว่าแบบตรงนั้นเนี่ย แบบผีดุมากๆ พวกรุ่นพี่เนี่ยเจอกันจนชินแล้วนะครับ เรื่องมันก็เริ่มตรงนี้แหละครับคุณบอมเล่าต่อว่า คุณบอมเข้าเวรคือได้ตารางครั้งแรกมาเนี่ย ไม่ใช่ที่ป้อม <coughs> ไม่ใช่ที่คลังเก็บเก็บเก็บอาวุธนะครับ แต่เริ่มที่ต้นที่ป้อม หน้าเข้ากองพัน ซึ่งเป็นจุด ที่โอกาสจะเจอผีหรือเรื่องแปลกๆเนี่ยน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อได้เวลาที่จะต้องไปประจำจุดเข้าเวรเนี่ย จ่าที่รับผิดชอบ ก็จะมาเรียกพลทหาร เข้าแถวนะครับเพื่อพาไปแลกเวรประจำจุดต่างๆคุณบอมได้อยู่ป้อมหน้ากับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับซึ่งเป็นพลทหารใหม่เหมือนกัน โดยจ่าเขาบอกว่าจะคอยมาตรวจเป็นระยะระยะนะครับ หน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากแค่ถือปืนเดินตรวจตราบริเวณป้อม ถ้ามีรถผ่านมาก็ให้ปิดไฟหน้า กระจกข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คุณบอมบอกว่าตั้งแต่ช่วงช่วงเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยแทบไม่มีใครเข้าออกกองพันเลยนะครับ จะมีก็แค่รถ ขับผ่านไปผ่านมา ซึ่งนานๆจะมาสักคันนึงก็คือผ่านด้านหน้าเป็นถนนใหญ่อยู่ข้างหน้าป้อมนะครับ คุณบอมบอกว่า <coughs> ลักษณะป้อมเนี่ยข้างหน้าจะติดถนนใหญ่ ฝั่งตรงข้ามป้อมเนี่ย จะเป็นทางที่ลาดลงไปคือเป็นถนนที่ยกสูงขึ้นมานะครับ เป็นป่าหญ้าหรือเข้าไปนิดนึงก็จะมีต้นก้ามปูต้นใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่ซึ่งอายุก็น่าจะหลายสิบปีให้ แผ่กิ่งก้านสาขามืดครึ้มชวนให้น่ากลัวยามค่ำคืนนะครับ และถัดไปก็จะเป็นตีนเขานะครับ ริมถนนหน้าป้อมเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่าง ในคืนนั้นก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ บรรยากาศเงียบสงบ แล้วก็มีลมพัดเย็นสบาย ด้วยความที่เพิ่งเคยเข้าเวรครั้งแรกครับก็รู้สึกเกร็ง นะครับเพราะว่าต้องคอยทบทวน คำรายงานและก็บทรายงานว่า จะต้องรายงานตัวยังไง พอลาจ่ามานะครับหรือนายมา เขาบอกว่าจึงไม่รู้สึกง่วงเลยสักนิดนะครับ งั้นเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศการเฝ้ายามเนี่ย ช่วงประมาณตีสองคุณบอมก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ย เดี๋ยวกูขอออกไป เดินข้างหน้าหน่อยนะเพราะว่า อยู่นี้มันเบื่อๆว่ะ อยากไปดูข้างหน้ามีอะไรให้ตรวจตราบ้าง ก็ในขณะที่คุณบอมเดินรอบๆบริเวณก็คือเดินริมถนนเนี่ยครับ คุณบอมก็สังเกตว่าไม่เห็นว่ามีรถ จากไฟหน้ารถคันหนึ่งครับ ขับมาจากทางซ้ายมือซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามป้อมนะครับ ในขณะที่รถใกล้เข้ามานั้นคุณบอมก็ รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะครับเพราะว่าเห็นอะไรบางอย่างอยู่บน หลังคาเก๋งของรถกระบะ พอมาใกล้ได้ระยะหนึ่งก็เห็นว่าเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับ ก็เห็นว่าเป็นคนนะครับ นั่งอยู่บนหัวเก๋งกระบะหันหน้าไปทางท้ายรถก็เหมือนนั่งห้อยขาอยู่นะครับ ตอนนั้นคุณบอมคิดว่าคงเป็นพวกวัยรุ่นแบบที่คึกคะนองทำอะไรห่ามๆอย่างเงี้ยครับ คุณบอมก็ให้ความสนใจก็ยังมอง คนที่นั่งอยู่ไปเรื่อยๆจนรถค่อยๆวิ่งผ่านหน้าคุณบอมไป คุณบอมก็พยายามมองหน้าของคนที่นั่งบนหลังคารถนะครับ สุดท้ายคุณบอมเห็นว่าเป็นผู้หญิงนะครับใส่ชุดสีขาวนั่งก้มหน้าอยู่ ก็จ้องตาตามไม่แบบไม่กระพริบเลยนะครับว่าทำไมถึงไปนั่งบนนั้น ในขณะที่รถคันนั้นขับผ่านหน้าป้อมไปได้ไม่เกินสิบเมตรนะครับ เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคุณบอมบอกว่า อันนี้ต้องแบบทำให้เขาตกใจมากๆก็คือผู้หญิงที่นั่งเนี่ยอยู่บนหลังคารถเก๋งหลังคาเก๋งเนี่ยอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นนะครับแล้วก็กระโดดลงจากรถ หลังจากนั้นก็กระโดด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 ลงไปข้างทางครับ ซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่ามันสูงมากนะครับว่า เพราะมันเป็นถนนยกสูง พอกระโดดลงไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่กระโดดหายไปในป่าหญ้าข้างๆนะครับ ก็กระโดดขึ้นไปบนต้นก้ามปูอีกครับ คราวนี้ครับร่างนี้ก็หายไป แต่ว่าเสียงเนี่ยยังได้ยินอยู่ครับว่า เหมือนมีเสียงคนกระโดดเหยียบเศษกิ่งไม้ใบไม้แห้งขึ้นไปบนภูเขาครับ ฟึบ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 ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ผมบอมเห็นต่อหน้าต่อตามันก็เลยแบบรีบหันหน้าวิ่งกลับเข้าไปในป้อมครับ แต่ว่าในขณะที่ตัวเองกำลังวิ่งกลับเข้าไปในป้อมเนี่ยก็เห็นเพื่อน ที่เฝ้ายามด้วยกันเนี่ยครับ กำลังวิ่งเหมือนกันครับแต่วิ่งไปแอบอยู่หลังป้อม เมื่อคุณบอมวิ่งมาถึงที่ป้อมเขายังไม่ทันจะพูดอะไรเนี่ยเพื่อนคุณบอมก็บอกว่า มึงเงียบๆไว้ กูก็เห็นเหมือนมึงนั่นแหละ มึงอย่าพูดอะไรนะกูกลัวว่ามันจะได้ยินแล้วมันจะกลับลงมาอีก คุณบอมกับเพื่อนก็นั่งแอบ อยู่ตรงเคาน์เตอร์ป้อมตรงนั้นนะครับ แล้วก็สลับกันมองว่าเฮ้ย จะมีอะไรลงมาจากเขาอีกไหม ก็ผ่านไปได้ประมาณห้านาทีครับคุณบอมกับเพื่อนคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วล่ะก็เลย ออกมายืนเฝ้าหน้าป้อมเหมือนเดิม ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าตีสี่ครึ่ง จนตีสี่ครึ่งแล้วครับจ่าก็ไม่ได้เดินมาเช็คประจำจุดตามที่เคยบอกไว้นะครับ แต่เข้ามาตอนตีห้าทีเดียวเลยพร้อมกับพาเพื่อนทหารเกณฑ์ผลัดใหม่ มาเปลี่ยนเวรแทนนะครับ จ่าเองเดินมาหาแล้วพูดว่า จ่าจะไม่เล่าอะไรให้ฟังหรอกนะ แต่ถ้าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพวกเองเจออะไรก็อย่าไปกลัวนะ เขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรพวกเองหรอก ซึ่งคำพูดดังกล่าวเนี่ย ทำให้เพิ่มความสงสัยให้กับทั้งสองคนเนี่ย มากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ก่อนจะเข้ากองร้อยคุณบอมกับเพื่อนก็ไปรอใส่บาตรเพื่อทำบุญ ให้กับ สิ่งที่พวกเขาเพิ่งเจอมาเมื่อคืนนะครับ เมื่อหลวงพ่อเดินมาถึง แล้วสองคนก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อก็ทักว่า เมื่อคืนเนี่ยเขามาให้เห็นแล้วลูก ไม่ต้องกลัวนะ เขาน่ะอยู่บนเขา ช่วงขึ้นสิบห้าค่ำอ่ะ ก็จะออกมาให้คนพบเจอบ้างแต่ไม่เคยทำอันตรายใคร และหลวงพ่อก็เดินจากไป คุณบอมกับเพื่อนมารู้ทีหลังว่า ข้างบนเขาเนี่ยจะมีศาล ที่ว่ากันว่าเป็นศาลเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งจะคอยปกป้องปกปักรักษาบริเวณรอบๆภูเขาลูกนี้ อันนี้แค่จุดแรกที่คุณบอมเฝ้าเวรยามนะครับ บอกว่าจุดที่ไม่น่าเจอสุดก็ดันเจอ ก็ไว้ถ้าต่อไปผมมีเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับคุณบอมมาเล่าอีกก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ ยังไงรบกวน อย่าลืมติดตามช่อง nine M Story ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ